ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอสบโอกาสอีกหน เปแอสเชจ้องดึงมาคัส แรชฟอร์ดแทนที่คลียัน เอ็มบัปเป้ไอนิวระบุปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมเงินถังของฝรั่งเศสสบโอกาสกลับไปทาบทามมาคัส แรชฟอร์ดอีกหนแล้ว หลังดาวยิงทีมแมนยูไนเต็ดก่อปัญหาจนตกเป็นข่าวในทางลบ โดยพวกเขาหวังกระชากสตาร์ทีมแมนยูไนเต็ดมาแทนที่คลียัน เอ็มบัปเป้ที่ส่อแววย้ายไปค้าแข้งกับเรอัลมาดริด กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ สื่อเจ้าดังกล่าวรายงานเมื่อ 30 มกราคมว่าเปแอสเชพร้อมกลับมาตามจีบแรชฟอร์ดอีกรอบ หลังเคยติดต่อไปหากองหน้าวัย 26 ปีมาแล้วหนหนึ่งเมื่อซัมเมอร์ก่อน แต่นักเตะตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับโรงละครแห่งความฝัน กระทั่งแรชฟอร์ดตกเป็นข่าวฉาวหนล่าสุดทีมแชมป์ลีกเอิงจึงสบโอกาสเหมาะที่จะดึงเข้าไปเสียบแทนเอ็มบัปเป้เป้าหมายของทีมเรอัลมาดริดและหวังว่าผีแดงจะขายสตาร์ดังให้เนื่องจากผู้บริหารสโมสรชุดใหม่ น่าจะผิดหวังกับการกระทำของพ่อค้าแข้งที่ไร้วินัย และมีพฤติกรรมที่ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างที่กลุ่ม อินีออส ของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ผู้ถือหุ้น 25% ของทีมกำหนดเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดอะซันรายงานว่าบริกรของไนท์คลับในเบลฟาสต์ไอร์แลนด์เหนือเผยว่าแรชฟอร์ดดื่มเตกีล่าอย่างเมามันนานถึง 12 ชั่วโมง จนลงซ้อมกับทีมไม่ไหว แต่อ้างว่าป่วยกระทั่งพลาดลงเล่นเกมบุกไปชนะนิวพอร์ต 4-2 ของศึก เอฟเอ คัพรอบ 4 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีแมนเต็ดแถลงว่านักเตะพร้อมรับผิดชอบการกระทำหลังเข้าพบเอริค เทน ฮากกุนซือดัตตามกำหนดนัดเรียบร้อยแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยมีเดเวนเมนาร์ดพี่ชายซึ่งเป็นเอเย่นให้กับน้องชาย เดินทางไปด้วยเช่นเดียวกับจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลและเซอร์เดฟเบรลฟอร์ดคนสนิทของเซอร์แรดคลิฟซึ่งเป็นตัวแทนจากกลุ่มอินออส ต่อกรณีนี้แม้ผีแดงจะประกาศปิดคดีแล้วหลังนักเตะยอมรับผิด แต่ไอนิวเชื่อว่าเซอร์เบลฟอร์ดพร้อมโละแรชฟอร์ดออกจากทีม เนื่องจากเขามีแผนสร้างทีมผีแดงขึ้นมาใหม่ ตามที่เซอร์แรดคลิฟตั้งเป้าเอาไว้ หากเปแอสเชยื่นข้อเสนอที่ดีมาให้ นอกจากนี้เมสันกรีนวูดกองหน้าอีกรายที่อยู่ในระหว่างถูกเคตาเฟ่สโมสรในลาลิกายืมไปใช้งาน ก็จะโดนขายทิ้งในซัมเมอร์นี้เช่นกัน เนื่องจากแมนเต็ดต้องพยายามหาเงินเข้าสู่สโมสร เพื่อลดความเสี่ยงต่อการละเมิดกฎ Financial Fair Play เปแอสเชต้องจ่ายขนาดไหน ปูตัวเลขแมนยูตั้งราคาขายมาคัส แรชฟอร์ด สื่อลูกหนังกาเกงค่าตัวมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมแมนเต็ดออกมาแล้วหลังมีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงสนใจกลับไปทาบคว้าตัวสตาร์ทีมชาติอังกฤษอีกรอบในซัมเมอร์นี้เพื่อนำมาเป็นตัวแทนของคลียัน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่ซอแววย้ายไปค้าแข้งกับเรอัลมาดริด ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ทีมแชมป์ลีกเอิงเคยทาบคว้าแรชฟอร์ดมาแล้ว หลังจากเขาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยยิงประตูได้ 30 ลูกและ 11 แอสซิสต์จาก 56 นัดในทุกรายการ ซึ่งทำให้ผีแดงต้องการรับทรัพย์ 120 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายลูกหม้อของสโมสรซึ่งกระโดดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในวัย 18 ปีเมื่อปี 2016 ตกลงต่อสัญญาใหม่อีก 5 ปี พร้อมรับค่าแรงสัปดาห์ละ 325,000 ปอนด์ ด้วยเหตุนี้จึงเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดต้องการได้ค่าตัวแรชฟอร์ดมากกว่า 120 ล้านปอนด์หากเปแอสเชต้องการดึงเขาไปเสริมทัพ เนื่องจากนักเตะยังเหลือสัญญากับสโมสรอีก 4 ปี โดยเม็ดเงินจำนวนนี้จะเป็นสถิติค่าตัวนักเตะของลีกอังกฤษแทนที่เดแคนไรซ์ซึ่งอาร์เซนอลจ่ายให้เวสต์แฮมในราคา 105 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันจากการประเมินค่าตัวของนักเตะศูนย์ศึกษากีฬานานาชาติ หรือ CIES แรชฟอร์ดมีค่าตัวโดยประเมิน 86 ล้านปอนด์เนื่องจากฟอร์มใน 6 เดือนที่ผ่านมาของเขาตกต่ำดำดิ่ง เมอร์สันฟันธงแมนยูบุกเก็บ 3 แต้มจากวูฟได้หรือไม่ พอเมอร์สันกูรูชื่อดังของสกายสปอร์ตเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่สามารถบุกไปเก็บ 3 คะแนนจากวูฟในศึกพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำ 2-0 แต่ถูกนิวพอร์ตเคาน์ตี้ตามตีเสมอ 2-2 ใน เอฟเอ คัพพวกเขาสามารถชนะในเกมนี้ แต่ความจริงที่ว่าพวกเขาใช้ทีมชุดใหญ่ และกำลังเผชิญกับความหวาดกลัว ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่า ตอนนี้พวกเขาอยู่ตรงไหนของตารางคะแนน หากวูฟชนะพวกเขาจะอยู่เหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบนตารางคะแนน นั่นไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนัก วูฟไม่แพ้ใครมาแล้ว 9 นัดในบ้านของตัวเอง ในขณะที่แมนเต็ดไร้ชัยชนะมา 5 เกมติดต่อกัน ก่อนจะเอาชนะวีแกนแอตเลติกและนิวพอร์ตใน FA ครับ เนื่องจากเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกอย่างจะต้องขยายใหญ่ขึ้น แต่ผมรู้สึกเห็นใจเอริค เทน ฮาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเหตุการณ์ของเขากับมาร์คัส แรชฟอร์ด กุนซือชาวดัตช์ทำได้ดีในการที่จะบอกว่าจะจัดการเรื่องนี้เป็นการภายใน แต่เขาไม่สามารถปล่อยให้ผู้เล่นไปไนท์คลับ และไม่สามารถกลับมาฝึกซ้อมได้ ตัวผมเองยังไม่เคยพลาดการฝึกซ้อมเลยแม้แต่วันเดียวตลอดเส้นทางอาชีพ แม้ว่าจะต้องมาซ้อมตอน 6 โมงเช้าก็ตาม ดังนั้นผมรู้สึกเห็นใจผู้จัดการทีมจริงๆ ผมคิดว่าวูฟจะชนะเกมนี้และยุติความหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการจบท็อปโฟร์ทันที เมอร์สันทำนายสกอร์วูฟ 2 แมนยูไนเต็ด 1 สื่อปูดแมนยูและเชลซีเปิดฉากถกคว้าอดีตกองหน้าบาร์เซโลนา แมนยูไนเต็ดและเชลซีตกเป็นข่าวกำลังเจรจากับเอสปันยอนเพื่อเซ็นสัญญามาตินเบรดเวตสองยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกกำลังมองหากองหน้าคนใหม่ ก่อนที่ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมจะปิดตัวลงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ทั้งสองสโมสรปฏิเสธโอกาสในการเซ็นสัญญากับคาริมเบนเซม่าที่มีข่าวต้องการย้ายออกจากอัลอิตติฮัดทีมดังในซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตามมาก้าสื่อชื่อดังจากสเปนรายงานว่าทั้งแมนยูไนเต็ดและเชลซีต่างสนใจคว้าตัวเบรดเวตก่อนตลาดวาย รายงานอ้างว่าทั้งแมนยูไนเต็ดและเชลซีกำลังเจรจากับเอสปันยอนเพื่อจ่ายเงินน้อยกว่าค่าฉีกสัญญาของหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กซึ่งอยู่ที่ 7 ล้านยูโร เป็นที่เข้าใจกันว่าเบรดเวตจะได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากเอสปันยอนแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หากสโมสรได้เลื่อนชั้นกลับสู่ลาลิกา ขณะเดียวกันหากพวกเขายังคงอยู่ในเซกุนดาดิวิชั่นต่อไปค่าฉีกสัญญาของแข้งรายนี้จะลดลงเหลือเพียง 600,000 ยูโร เบรดเวตสร้างความฮือฮาด้วยการย้ายไปบาร์เซโลนาแบบฉุกเฉินด้วยค่าตัว 18 ล้านยูโรในเดือนกุมภาพันธ์ 2020 แต่เขาไม่สามารถสร้างรีดฟอร์มเก่งได้ก่อนถูกปล่อยให้เอสปันยอนแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 แม้ว่าดาวเตะวัย 32 ปีไม่สามารถช่วยเอสปันยอนรอดจากการตกชั้นในลาลิก้าได้ในซีซั่นที่แล้ว แต่ปัจจุบันเบรดเวตกำลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในเซกุนดาดิวิชั่นโดยยิงไป 12 ประตูจากการลงเล่น 22 นัด อามัด เยโรจะไม่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามการยืนยันของฟาบริโซ โรมาโนมีรายงานข่าวระบุว่าแนวรุกวัย 21 ปีส่งคำร้องไปให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อขอย้ายทีมแบบยืมตัวในตลาดซื้อขายรอบนี้เพราะต้องการโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง กระนั้นโรมาโนยืนยันเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาว่าอามัดไม่ได้ส่งคำร้องตามที่สื่อบางสำนักกล่าวอ้างแถมยืนยันแข้งชาวไอวอรี่โคสต์มีความสุขดีในตอนนี้ นอกจากนั้นเอริค เทน ฮากยังต้องการให้อามัดเป็นส่วนหนึ่งในขุมกำลังของสโมสรและเตรียมหาช่วงเวลาให้นักเตะลงสนามมากขึ้นหลังจากนี้ อามัดเพิ่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บและลงสนามได้เพียงนัดเดียวโดยที่ผ่านมานักเตะกำลังฟื้นตัวเพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์เต็ม 100 สัญญาของอามัดมีไปจนถึงกลางปี 2025 พร้อมเงื่อนไขขยายออกไป 1 ฤดูกาล ผีไฟเขียวเปยิสตรีตรวจร่างกายซบกรานาดาฟาบิโซ โรมโนรายงานว่าฟาคุโด เปยิสตรีแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินทางไปสเปนวันนี้เพื่อตรวจร่างกายย้ายเข้าร่วมทีมกรานาดาแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าดีลย้ายไปลาลิก้าของปีกวัย 22 ปีไม่เกิดขึ้นหลังจากมีปัญหาเรื่องการเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยอย่างไรก็ตามหลังจากการพูดคุยเพิ่มเติมในวันจันทร์ตอนนี้การย้ายทีมเหลือแค่เอื้อมเท่านั้นเนื่องจากปีศาจแดงไฟเขียวให้นักเตะบินไปตรวจร่างกาย ดีลนี้จะเป็นการยืมตัวโดยตรงแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดโดยที่แมนเต็ดจะครอบคลุมค่าเหนื่อยส่วนหนึ่งของผู้เล่นด้วย เปยิสตีลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง 9 เกมเท่านั้นในซีซั่นนี้แถมเป็นตัวจริงแค่นัดเดียวโดยล่าสุดมีชื่อเป็นสำรองในเกมชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ 4-2 ศึก เอฟเอ คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงปี 2025 โดยสโมสรมีเงื่อนไขที่จะขยายสัญญาต่อไปจนถึงปี 2026 สำหรับเปยิสตีเคยมีประสบการณ์ค้าแข้งในลาลิก้ามาก่อนโดยลงสนามให้เดปอร์ติโบอาลาเบส 33 นัดระหว่างช่วงยืมตัว 2 หนก่อนหน้านี้ ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาสวดมาคัส แรชฟอร์ดดาวยิงยันหว่างของสโมสรโดยชี้ว่าดาวยิงรายนี้เป็นหนึ่งในผู้นำของทีมและควรทำตัวให้เหมาะสมมากกว่านี้มันมีบางอย่างผิดปกติเรื่องที่เกิดขึ้นกับสโมสรนี่มันเกิดขึ้นไปทั่วทุกที่เลยนักเตะโดนสโมสรลงโทษคนแล้วคนเล่าริโอเผยใน Why We Five Podcast ซานโชถูกส่งไปยืมตัวกับดอร์ทมุนด์ในตอนนี้อีกคนก็ไม่ได้อยู่กับสโมสรอีกต่อไปมันเกิดเรื่องเต็มไปหมดรอบๆสโมสรเขาเป็นหนึ่งในนักเตะประสบการณ์สูงเขาต้องทำให้เรื่องพวกนี้มันลดลงสิ มันเป็นหน้าที่ของเขาไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตามเขาเป็นหนึ่งในผู้นำของทีมในตอนนี้ผมคิดว่าเขาต้องตระหนักให้มากพอเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีทั้งในฐานะทีมและตัวเขาเองไม่ได้ทำตามมาตรฐานคุณต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ ตอนนี้มาคัตควรจะเป็นนักเตะที่เป็นผู้นำนี้คุณต้องมีความตระหนักมากกว่านี้ไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมของเขาเท่านั้นที่รู้เรื่องราวที่เกิดแต่โลกทั้งใบก็รู้ดังนั้นเขาต้องระมัดระวังมากกว่านี้ อังเดร โอนาน่าในทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกำลังพิจารณา retire จากทีมชาติแคเมรูนอีกครั้งหลังเพิ่งตกรอบกับทีมในการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นโอนาน่าเดินทางรายงานตัวล่าช้าทำให้อดเฝ้าเสาในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกที่แคเมรูนเสมอกับกินี 1-1 ก็ลงตัวจริงในนัดที่ 2 แต่ทีมแพ้เซเนกัล 3-1 อย่างไรก็ตามนายด่านวัย 27 ปีถูก drop ในนัดชี้ชะตาเข้ารอบน็อกเอาท์ซึ่งแคเมรูนเอาชนะแกมเบีย 3-2 เขาถูกคาดการณ์ว่าจะได้ลงตัวจริงเจอไนจีเรียในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแต่สุดท้ายทำได้เพียงนั่งดูเพื่อนร่วมทีมอยู่ข้างสนามและทีมของริโกแบร์ส่งแพ้ด้วยสกอร์ 2-0 โอนาน่าเคย retire จากทีมชาติมาแล้วในเดือนธันวาคมปี 2022 หลังเดินทางออกจากกาตาร์กลับบ้านไปก่อนทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกจบแต่กลับลำหวนมาเล่นให้หมอผีอีกครั้งเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วอย่างไรก็ดีเดลี่เมลรายงานว่าโอนาน่าอาจพิจารณาโบกมือลาทีมชาติอีกครั้งหลังจากทัวร์นาเมนต์ที่ไม่น่าจดจำหนล่าสุด เอาตายบายินดีได้รับโอกาสประเดิมเฝ้าเสาให้ปีศาจแดงระหว่างที่โอนาน่าไม่อยู่ในเกม เอฟเอ คัพรอบ 4 ที่ทีมเอาชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กระนั้นคาดว่าอดีตมือกาวอินเตอร์มิลานจะทวงตำแหน่งอีกครั้งเมื่อแมนเต็ดออกไปเยือนวูฟในคืนวันพฤหัสบดี
กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ